สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Top ห้า ผลไม้ยอดนิยมนะครับ ซึ่งผลไม้ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ มะม่วงเบานั่นเองครับ มะม่วงเบาถือเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นเมืองทางภาคใต้ของไทย นิยมปลูกและรับประทานมาแต่โบราณ มีลักษณะพิเศษคือ ผลขณะยังดิบจะฉ่ำน้ำให้น้ำเยอะ รสชาติเปรี้ยวจัด ส่วนผลสุกรสหวานปนเปรี้ยว นิยมนำไปแปรรูปหลายอย่างเช่น มะม่วงกวน ปั่นกับน้ำแข็ง และเติมเกลือป่นเล็กน้อย ใส่น้ำเชื่อมพอประมาณ เป็นเครื่องดื่มในช่วงฤดูร้อน เพื่อคลายร้อนได้ครับ ที่สำคัญเป็นมะม่วงพื้นเมืองที่มีดอก และติดผลได้ง่าย ผลดกเป็นพวงตลอดทั้งปี จึงถูกตั้งชื่อว่ามะม่วงเบา ดังกล่าวเวลาติดผลเป็นพวง แปดถึงสิบห้า ผลขึ้นไป ลำต้นมีความแข็งแรงและทนทานต่อโรคแมลงต่างๆได้ดี คุณผู้ชมคงสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่ามะม่วงเบาเนี่ยมีประโยชน์หรือสรรพคุณไหม มีแน่นอนครับ มะม่วงเบามีรสเปรี้ยว ที่เป็นแหล่งรวมของวิตามินซี ช่วยป้องกันโรคหวัดได้อย่างดี ช่วยสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำให้เส้นผม ฟัน เหงือก และกระดูก ให้สมบูรณ์แข็งแรงด้วยครับอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถึงมีข้อดีก็มีข้อระวังในการทานมะม่วงเบาอยู่นะ หลายคนอาจมีปัญหาท้องอืด หนักท้อง รู้สึกอึดอัดเหมือนอาหารไม่ย่อยได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรทานมากเกินไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้